อ่าสบายดีท่านผู้ชม มาห้านซา เนาะ มา กินซาซีมซา เนาะ กินซาซีมซา นี่ ลงไป นี่ลงไป ห้างขายซาเนาะ ห้างขายซาบอกมันกำลังกิน เข้าไปในซา กินซาต้องได้เข้าคิวก่อนบ่ เข้าคิวบ่เข้าคิวบ่ได้ นี้ เข้าคิวก็มีถือว่ามีผู้คน มาเข้าคิวหลายสมควรเนาะ เพอมื้อนี้เป็นมื้อวันอาทิตย์เนาะ อันนี้เป็นผู้เพิ่นมา เพิ่นมา ต่อคิว เนาะต่อแถวภาษาไทย ต่อแถว เพื่อ ซื้อสา เนาะ ซื้อสา ก็มีสองบอน สองบอนซื้อ บอนนี่ก็มี เนาะ บอนนี่ก็มี อันนี้ซิมซา สามารถซิมซาได้เนาะ สามารถซิมซาได้ เข้าแถวซิมซาเพิ่น ก็ได้นะ อันนี้ขายของที่ระลึก ขายของที่ระลึกนะ เดี๋ยวน้องขอชิม แก้วหนึ่งเล็กๆก็พอ ขอบคุณมากครับนี่นะเพื่อนให้ชิมเด้อ เอาแก่ๆหน่อยนะ
อันนี้จะหอมด้วยนะ
หอมเหรอโอเคนี่แหละ หอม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 
อันนี้ค่ะ
นี่ นักชิมซา เด็กๆก็ชิมซาได้ผู้ใหญ่ก็ชิมซาดี โอเค โอ้ย เด็กก็ชิมได้ชาก็กินดี อ่าเพิ่นชิม เพิ่นชิมชาให้บ่ อันนี้เบิ่งเพิ่นกินชาให้เบิ่งบ่ น้องชาแก่ๆกว่านี้ไม่มีไหม คนแก่ต้องกินแก่ๆ <laughs> มันไม่เหมือนเด็ก ลงไปลงไป อ่า โอ้ อ่า อ่าลงไปลงไป โอ้ เอาถุงถ้วย นี่ ชาเพิ่นก็ ชาเพิ่นก็บ่แก่บ่บ่เข้มข้นปานใดเนาะ บ่เข้มข้นปานใดถือว่า ชาแบบคือชาเขียว เนาะแบบคือชาเขียวอ่อนๆเนาะแบบคือชาเขียวอ่อนๆเนาะ แบบแบบผู้หญิงกินเนาะผู้ชายกินจะบ่บ่ปานใดเพราะว่ามันบ่เข้ม ชายกินมันจะบ่เข้ม คันผู้หญิงกินมันได้อยู่มันแบบลักษณะชาเขียวเนาะ เออเบิ่งกินไปชิมไป คันมักชอบล่ะแม่นซื้อ ซื้อเป็นชาแห้งเนาะมื้อกิน ซื้อเป็นชาแห้งมื้อกินเนาะ ชอบ นี่เข้าคิวเรียงคิว คิว อืม ก็ ก็ส่วนหลายก็เป็นหนุ่มสาวมากิน เพราะมันเป็นชาเขียวมันบ่เป็นชาอันนั้น อืม คันชาอั่น แบบ แบบปุกๆหั้นเนาะคันชาแบบปุกๆหั้น อาจจะมีบ่หนึ่งต่างหากนะ จะมีบ่หนึ่งต่างหาก นี่ อืม มันก็มีพุ่นถือว่ามีหลายจุดเนาะ